นางเอกกับฝรั่งเศส นางเอกสาวชื่อดัง ต้องบอกเลยว่าเธอคนนี้ก็มีผลงานละครกับทางช่องสามออกมาหลายเรื่อง และล่าสุด เธอกับครอบครัวก็ได้บินลัดฟ้าไปที่ประเทศฝรั่งเศส รายละเอียดจะเป็นอย่างไรนั้นไปรับชมพร้อมๆกันเลยค่ะ ต้องบอกเลยว่าเธอคนนี้เป็นนักแสดงสาวสวย ดาวรุ่งที่น่าจับตามองเป็นอย่างมาก นอกจากนี้ความสวยของเธอก็ยังโดดเด่นไม่แพ้กับนักแสดงคนอื่น ซึ่งเธอก็คือเดียนาฟีโป นักแสดงสาวลูกครึ่งหัวใจไทยนั่นเองค่ะ ในปัจจุบันเธอนั้นอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี เชื่อว่าหลายคนอาจไม่เคยทราบมาก่อนว่า สาวคนนี้นั้นเกิดและเติบโตที่จังหวัดอุดรธานี นอกจากนี้เธอยังจบการศึกษาในระดับปริญญาตรี คณะมนุษยศาสตร์ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และล่าสุดเธอก็ได้พาครอบครัวบินลัดฟ้าไปไกลถึงประเทศฝรั่งเศส เพราะเนื่องจากคุณพ่อของเธอเป็นชาวฝรั่งเศส และบ้านของท่านก็อยู่ที่นั่น นอกจากนี้เธอก็ยังได้เดินทางไปเยี่ยมญาติของคุณพ่อ และจะเห็นได้ว่าตัวเธอเองก็แฮปปี้กับการไปเที่ยวพักผ่อนในครั้งนี้อย่างมากเลยค่ะ